โยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GawGaBa ครับ วันนี้ครับก็จะมาพูดถึงบทสรุปของ Rainbow Six ในรอบ Grand Final กันนะครับ โดยจะมีทั้งหมด 8 ทีมครับ ได้ผ่านเข้ามาเล่นในรอบนี้ คือทีมที่มีอันดับ 1-8 ของการแข่งขันแบบเก็บคะแนนนะครับ ทีมอันดับ 5 6 7 8 เนี่ยจะต้องมาแข่งขันในรอบแรกนะครับ เพื่อไปเจอกับทีมอันดับ 3 และ 4 ในรอบ 2 ส่วนที่ 1 และที่ 2 จะรอใน semi-final นะครับ มากันที่แมตช์แรกครับ How Esport เจอกับ a t Trap Esport นะครับ และเป็นทาง a t Trap Esport ครับชนะไปได้ด้วยสกอร์ 7-5 นะครับผ่านเข้ารอบไปเจอกับทีมกองแกงครับผม
ครับโดนเก็บไปหนึ่งคนเป็นลูมีน่าครับโดนัทและเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ เป็นอัสเทปอีสปอร์ตครับผมผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ
โอ้กลับมาจนได้ครับทางด้านของอาเชฟครับ
ใช่ครับผม
ไปกันที่อีกคู่นะครับ Divo Esport เจอกับ Unique Team นะครับ และก็เป็น Divo Esport ครับชนะไปได้ด้วยสกอร์ 7-3 ผ่านเข้ารอบไปเจอกับ s a v e Esport ครับผม
โดนแท็กเยอะมากครับ
โอ้ยังไม่ได้วาง
ทันเยอะมากแล้วโดนเรียบร้อยครับ เป็นไดโวอีสปอร์ตครับผมผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ เอาชนะยูนิคไปในสกอร์7-3
ถูกต้องใช่ครับผม
ใช่ไหม
ต่อไปมากันที่คู่ทีมกองแก๊งเจอกับ a t t a p Esport นะครับ เดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์แบบคร่าวๆพร้อมๆกันเลยครับผม
ครับผม
เอา
เฮ้ย
แล้วอิมแพคลาวไปครับโดนตัวเองไปนิดหน่อยครับ
แล้วบันไดซ้าย
บันไดสายมาแล้วดูทามมี่ของกากาบ้าไม่ดีแล้วเรียวไกลเก็บมาเลยเรียวไกลว่าเหลือกิจเจคนเดียวหันหลังให้แล้วหันกลับมายิงตรงนี้
ไอ้ ปีน
ไม่ได้แล้วปีนแล้วจะนี่จะไปเอ้ย
จับ เอ้ย สวยงามช็อตนี้แล้วกำลังจะ triple kill หรือเปล่าโอ้ยกิจ
โอ้ ยกิจเจ
โอ้โหไม่ใช่กิจงายนะครับนี่กิจเจโอ้โห
โอ้ของจริงจัดใจแล้วตรงนี้กิจเจครับ
เฮ้ย ผมนึกว่าจะเป็น win ของแอทเทปแล้วครับเพราะพักกี้ทำได้ดีมากในราวนี้ครับพยายามจะ prefire มาครับตรงนี้แล้วหยอดแฟดไป
แล้วลานาวมาแล้วปา double ลานาวครับตรงนี้ครับ
แล้วออกมาโอ้โห ซ้าย โอ้โห ไม่รู้ฮะใครจะไปคาดคิดครับผมพี่น้องท่านผู้ชมครับ
จริงครับ โอ้คือมันต้องเอาจริงๆครับเพราะไม่งั้นเพื่อนจะเล่นไม่ได้ครับในสายครับ
ใช่ครับผมและดูฮะ
แต่ตรงนี้มานี่ครับอย่างที่บอกว่าพักกี้เลือดมันน้อยแล้วครับเลือดน้อยเกินไปครับมันจะยืนไม่ไหวเอาครับ
โอ้โห ใช่ครับผมพยายามจะมาช่วยเพื่อนแต่ว่าไม่ได้ Toxic Grenade ทิ้งไว้ก่อนครับผม
แมทธิว แบททิว คนสุดท้ายและท้ายสุด
ยังเหลือที่ตะกายฮะ
เอา
และนี่ครับผมเก็บออกจากเกมไปก่อนครับพักกี้
อ๋อเหลือตีละกาย
ถูกต้องครับพี่น้องครับท่านผู้ชม
ขออภัยครับไม่เห็นนะ
โหนมา3คนฝั่งอาร์โมรีล็อกเกอร์แล้วยังมี Toxic Grenade อยู่หรือเปล่าครับ
ไม่มีแล้วครับหมดไปแล้ว แต่เดี๋ยวต้องด
เฮ้ยู
แล้วดูว่าแมทธิวเก็บไป แล้วหลังโลตรงนี้โคตรมีประโยชน์โคตรของโคตรมีประโยชน์แต่หลังเข้า
โอ้ ทีตะกายมาไม่ทันนะผมจังหวะนี้อยู่ที่ฮอลเวย์อยู่เลยครับ
โอ้แล้ววางแซนด์วิชด้วยครับ
โอ้โห เรียบร้อยครับผมเอาเลยครับผมขึ้นนำไปก่อนก็เป็น
เรียบร้อย
match point ของกองแก๊งครับ
ขึ้นแล้วนะกองแกงขึ้นแล้วนะ
ขึ้นแล้วฮะขึ้นแล้วนะครับผม
เดี๋ยวรอ <laughs> โดนบีบพื้นที่มาแล้วจิตกายรอแซนด์วิชแบบนี้ครับรอตัดให้ดีเลยครับแล้วต้องหนียังไงก็เอาแล้วเหมือนจะยิงไฟเลยไปข้างหลังหรือเปล่าแล้วปาดมาโอ้ย
เฮ้ยโอ้ พลาด
ยิงไฟพลาดลึกไปแต่ยังดีครับว่าเทรดกลับมาได้ครับ
ใช่ครับผม
3-4ครับตรงนี้จิตกายยืนแซนด์วิชไว้อยู่แล้วยังไงดีค่ะขาโอ้ ไม่ได้ไม่ได้แล้วก็บ้าอุ้ย
เฮ้ยเจ็ บมาก เอาฮะ3-4แล้วธีรกายเอากาบ้าจะเกมไปแต่ว่าเทรดกลับมาเหลือ2คนแล้วเข้ามายัดไม่ได้ครับผม
เอาแล้วล้มไปเหมือนกันครับแล้วมีคนมาซ้ำมาเป็นฟิโนมินอลแล้วเหลือคนเดียวเป็นกิจเจ กิจเจจะมีปาฏิหาริย์ให้กิจเจไหมแซนวิชมีเรียบร้อยครับไม่ได้เช็คครับเอา
เอาแล้วครับผม7-7ท่านผู้ชมครับพี่นอนครับ
<laughs>
เป็นไงครับ
เดี๋ยวดูราวสุดท้ายไง
ได้ฮะ
เดี๋ยวเรารอดูราวสุดท้าย เอาครับโอ้1 นาทีแล้วครับยังโดนอยู่บริเวณด้านนอกซ้ายอยู่เลยครับ
แบบนี้จะเสียเปรียบเอานะครับสำหรับฝ่ายบุกฮะเวลาน้อย กดดันแน่นอนครับ
แล้วจะ แบงขึ้นไปหาโอ้ไม่โดนครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ ย แม่ไม่รู้เมื่อกี้ spacebar ไปครับผมโอ้เว้นวรรคไปเลยฮะ
ครับผมโอ้
เล็งรออยู่ฮะเอารอนิดเดียว
แล้วแบงโอ้ย
เฮ้ยกระสุนหมดก่อนครับโอ้โห
โอ้แต่แบงไปก็ไม่โดนแล้วตรงนี้เวจีโดดเข้ามาครับนอนล็อกรออยู่แล้วดูฟิโนมินอลล้มไปก่อนและดีเอฟซีเก็บมาได้เอาเลยครับ35 วินาทียังไงก็ต้องเข้าครับ
ใช่ครับผมไม่งั้น
จะได้ไม่ได้ไม่รู้แต่รู้ต้องไงก็ต้องเข้าแล้วโรลี่เลียไปโอเคหมอเก็บทีละกายมาเอาเลยครับ
วางได้
2หายไปต่อแล้วดูเวจีเก็บปักกี้
3 ต่อ2แล้วมีไฟมาจังหวะนี้
โอ้แล้วดู ทศการมาไปแล้วดูเลือดเรียบร้อยครับ
โอ้โห
<laughs> เป็นกองแกงครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับเอาจนได้ครับ
โอ้โห มาจริงๆฮะ IDFC และมาในราวที่สำคัญมากๆครับผมพี่น้องท่านผู้ชมครับ
โอ้
อย่างที่ผมบอกไปฮะทีมไหนที่ขึ้น match point ก่อนชนะแน่นอน
จบเกมครับ ทีมกองแก๊งสามารถชนะไปได้แบบเฉียดฉิวด้วยสกอร์ 8-7 ผ่านเข้ารอบไปเจอกับคิวคอนเฟิร์มครับผม และมากันที่เกมไดโวอีสปอร์ตไปเจอกับซาเวียอีสปอร์ตนะครับ และเป็นซาเวียอีสปอร์ตครับชนะไปได้ด้วยสกอร์ 7-2 ผ่านเข้ารอบไปเจอกับยังบัตครับ
จะอ้อมลงไปหรือเปล่าโอ้โห
ยากครับ
แล้วแผ่นแล้วด้วยครับ1-4ครับโอ้ค่อนข้างยากเลยครับสำหรับฟาลอดครับ
ยังไงครับ กำลังจะจบแล้วเรียบร้อยครับเป็นทางฝั่งของเซเวียสปอร์ตครับผ่านเข้าสู่
และไปกันต่อในแมตช์คิวคอนเฟิร์มเจอกับทีมกองแก๊งนะครับ เดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์กันแบบคร่าวๆพร้อมๆกันเลยครับผม
ยามสแปมใส่ออกหนาแล้วออกมาป่าจังหวะนี้โดนเหมือนกันเลยครับไลโคลีถ่ายไปหลอดหนึ่งฮะ
เอาครับเข้ามาครับ ติดกูมานิดนึงครับต้องถอนเข็มออกก่อนครับทางฝั่งเวจี
ครับผม
แล้วเวจี
โอ้ยนี่มุมไหนฮะ
โอ้จริงๆเหมือนมุมนี้เขาจะไม่ให้เล่นนะถ้าตามกติกาจริงๆเหมือนมันจะยิงไปตรงฮอลเวย์ด้านในฮะแต่
โอ้โห
มาเอาแล้วแต่ว่านี่อะ ไลคอริสเก็บเอาเวจีไม่ได้ครับ
เป็น double kill ครับเกมนี้ นี่ไลโอริสยังเล่นอยู่ยังเล่นอยู่แล้วมีวิ่งมา
เอาแล้วอุ้ยแล้ว
แล้วเปิดจุดปาดมา triple kill เลยครับ
แปดโอ้โห เหลือคนเดียวครับโรลิเซลอีกแล้วครับ
6-0 ไม่ยากครับ
โอ้โห
โอ้โหฟอเรสลาว
เป็นฟอเรสต์เราของคิวเฟิร์มาเล่นแข็งเป้าแล้วส่งห้องน้ำเต็มไปหมดนะเมื่อกี้
ใช่แล้วเป็น quad kill ของไลโคลิตเลยครับ
นี่ดูครับนอนพิงอ่างเลยครับ โอ้โห เสียดายนะถ้าเป็น
มาฝั่งนี้ครับทางด้านของไลโคลิตครับ เอาแล้วเรียบร้อยเลยฮะโดนเปิดออกมายิงครับผมมีวานะหายไปแล้วครับสำหรับทางด้านโปรดิวเซอร์บูม
โอ้กริดเจลูกซองแต่ว่าอะไรคนอื่นก็ยัง trade อาโรลิเซียคืนมาได้ครับ โอ้ถือว่า
ใช่โอ้ยแล้ววายเรียบร้อย
นั่นแหละฮะปาดพอดีครับโอ้โหสวยมากครับเอาเวจีมันจะโดน trade คืนมาเร็วเหมือนกันครับเอาแล้วเหลือ 2-2 เลยหายไปแป๊บเดียวครับเอานี่ trade โอ้โห
โอ้โห
ไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ 2-1 ครับ
นี่คือวิต่อวิ
เอาวะ แล้ว
2 วิต่อ 2 วิ
โอ้โหฮาจิเมะคนเดียวครับเกือบหายเหมือนกันครับตอนนี้เป็นอาจจะเป็น win แรกของเขาเรียบร้อยครับเอาครับ
เอาปลดล็อกได้ครับผมตีไข่แตกมาเป็น1-6ครับสำหรับกองแก๊ง
แล้วตีแบบว่าไม่ให้เข้ามาใน site ด้วยครับ
ใช่ฮะ
ไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าไม่ให้ไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า
โอ้จังหวะไลโคลินนี่ เวลาน้อยลงทุกทีแล้วโดนยิงทิ้งไป
เอาครับ เอาแล้วนี่ล้มไปหนึ่งคนครับเฮลแคร์แต่ยังเหมือนยังมีพื้นที่ให้เพื่อนช่วยแล้วปาดมาโอ้ได้สองครับแล้วยังไงลูกซองลูกซองแล้วกิจเจ triple kill ครับ
วันนี้ triple kill 3 รอบแล้วครับ2
โอ้โห
รอบแล้วครับ
แล้วนี่ครับอารอนเซลไปได้โปรดิวเซอร์บูมอีกหนึ่งเหลือ1-5ฟันเหล็กคนเดียวครับ
โอ้โห
โอ้ม้วนเดียวครับทางฝั่งของกริดเจครับ triple kill เสร็จแล้วไปซ้ำให้อีกหนึ่งครับตายสี่ทันทีครับ
ใช่ครับผม
เอาแล้วครับกำลังจะ6-2หรือเปล่าครับฟันเหล็กคนเดียวจะไหวไหมโอ้โหแล้วดูฮะทุกคนหันหน้ามาทางเดียวกันหมดฮะหันหน้าหาฟันเหล็กคนเดียวครับ
ใช่ครับผม
แล้วเข้าไปนี่ยิงก็เลยโดดมาโอ้โหไม่ไหวกองแก๊งยังไล่ขึ้นมา6-2ครับเอาเดี๋ยวเวจี double kill ครับกริดเจ triple kill ว่า2คนพอเกมนี้
ถูกต้องนะแบบนี้ผมบอกเลยว่าบันเทิงแน่นอนนะผู้ชมครับ
อ้าวเนี่ยเวจีตัดโปรดิวเซอร์บูมไปก่อนแล้วนี่เจอโอ้โหแล้ว timing นิดเดียวครับ อ้าวแล้วฟันเหล็กดันมาตรงนี้กำลังจะเจอกันไหมไม่เจอต่างคนต่างล็อกครับอ้าวแล้วไอดีซีเรียกคนมาช่วยแล้วครับตรงนี้ อ้าวแล้วแกวกับบ้าไอดีซีตรงนี้มีคนแบกทะลุ barricade มาแล้วมันจะปาดจากหน้าต่างไฟฝั่งไกลครับ
ยังไม่ได้แล้วนี่ไง
แล้วโอ้โห แกวกับบ้าตาจะไม่หายทีต้องพออะไรที่ปาดมาเรียบร้อยได้ขึ้นมาเหมือนกันช่วยกันไปแล้วตรงนี้เหลือ3-4ครับ
เอาฮะ ลำบากอยู่ว่าคิวคอนเฟิร์มในราวนี้ครับผู้เล่นน้อยกว่าแล้วเสียตัวคอไปด้วยครับ
เอาครับ
มุมนี้โอ้
นั่นแหละฮะกิจเจเก็บ healthcare ไปครับโอ้แล้วเหลือคนเดียวเรียบร้อยครับเป็นกองแกงครับได้ win ที่3ครับ6-3ครับไล่ขึ้นมาครับ
จะช็อตไปดื้อๆหรือเปล่าครับคิวคอนเฟิร์มในราวต่อไปครับผมเพราะว่าไม่ดีแล้วครับ
นี่ฮะอย่างที่บอก แล้วเจอตรงนี้ยิงล้มไปอีกหนึ่งคนเอาแล้วครับแต่ลุกขึ้นเองได้ระหว่างเฮลแคร์แล้วซ้ำแบบนี้ได้ดีครับ IDFC เก็บเฮลแคร์ไปตรงนี้เหลือ3-2 อเวจีครับ IDFC แล้วกิจเจครับฮาจิเมะกับฟันเหล็กต้องเข้าไปแล้วฟันเหล็กเจ็บมาแล้วฟันเหล็กตัดกิจเจไปเหลือ2-2ตรงนี้กำลังจะเข้ามาแต่ในชิดมีแล้วเข้าไปสแนปไปนี่เจอเช็คมายิงได้ด้วยฮาจิเมะเก็บไปคิวไปแล้วตรงนี้ยิงคอสคืนกลับมาเหลือ1-1ครับ
1-1
one on one ครับ ฮาจิเมะต้องยิงเพื่อเข้าสู่รอบชิงแล้วตอนนี้เจอสแปมไปนี่แล้วไปตายนี่ยังได้ไหมไม่ได้แล้วปืนพกมาลูกซองยิงได้แล้วโอ้โห IDFC ครับยังพากองแก๊งกลับมาได้แล้วไล่มาเป็น
IDFC
6-4 ครับ
โอ้โหบอกเลย IDFC วันนี้ครับผม player highlight ของจริงครับนี่ฮะ
อู้แล้วดูแล้วจริงๆไอ้โอ้โหด้วยครับ โอ้ตอนนี้ต้องบอกว่าเสียเปรียบจัดๆเลยครับกองแกงครับถ้าได้เกมนี้ผมว่าไม่ธรรมดานะ เอาฮะตีลวดครับ
พีไฟลากมาประตูขวายันประตูซ้ายครับผม
โอ้โห ใช่ครับขอบซ้ายไปขอบขวาดูว่าลูกซองยังรออยู่ครับ
ใช่ครับผม
ตอนนี้ติดแม็กเนตปาซับไปอีกลูกหนึ่งจะ burn แม็กเนตให้หมดครับทางด้านนี้
เฮ้ยแล้ว
แล้วยิงเอ้าฟรีเลยครับปูแล้วคุลิสได้
สแปมเรียบร้อยเลย
IDFC ไปตรงนี้เหลือ5-5-2 เลยครับ
เอาแล้วครับคิวค้อนเฟิร์มกำลังจะปิด
โอ
win ได้5-1ฟอร์เลตลาวหรือเปล่าไม่ได้4-1แล้วสุดท้ายเรียบร้อยครับผมคิวคอนเฟิร์ม
เรียบร้อยครับ เป็นคิวคอนเฟิร์มครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นทีมแรกครับ
โอ้เกือบเหนื่อยกว่านี้แล้วเลยครับคิวคอนเฟิร์มหลังจากโดนบี้มา4 win ติดคิวคอนเฟิร์ม
โอ้เนี่ยอย่างที่บอกครับว่ากองแก๊งไม่ใช่กองแก๊งที่เราเห็นตอนต้นซีซั่นแล้วนะโอ้
แล้วก็จบเกมนะครับคิวคอนเฟิร์มสามารถชนะทีมกองแกงไปได้ด้วยสกอร์ 7-4 ผ่านเข้าไปรอในรอบชิงชนะเลิศครับผม ส่วนทีมกองแกงนะครับไปรอชิงที่ 3 กับทีมที่แพ้ของคู่ซาเวียสปอร์ตและยังบัตนะครับ ไปกันที่เกมของซาเวียสปอร์ตแล้วก็ยังบัตนะครับ และเป็นซาเวียสปอร์ตครับสามารถชนะไปได้ด้วยสกอร์ 7-2 ผ่านเข้ารอบไปชิงชนะเลิศกับคิวคอนเฟิร์มนะครับ
ช่วยล็อกไว้ให้วอลบัคเราจะล็อกมาตรงนี้ติดกามอสมาหรือเลซันคนเดียววางสำเร็จไหมแล้ววางได้ด้วยครับ
แล้วซ้ายมาเก็บได้แล้ววางสำเร็จแล้วครับ
อ้าวแล้วนอนรอแล้วเรียบร้อยครับเป็นเซเวียสปอร์ตเข้ารอบชิงชนะเลิศไปเพราะว่าคิวคอนเฟิร์มครับ
โอ้เปิด ได้คู่จริงเลยครับเป็นการ rematch จากซีซั่นแรกนั่นเองครับ
ใช่ครับโอ้โหดูว่าเกมบีบหัวใจครับเรดสายก็แพนจนได้ครับแล้ววอลบาร์กมาถูกที่ถูกเวลาครับพาทีมเข้าสู่รอบชิงครับ
มากันที่แมตช์ชิงอันดับ 3 ของทีมกองแกงและยังบัตครับ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันพร้อมๆกันเลยครับผม
3-4เช็คเอ้าแล้วหลังโผล่หายทันทีเร้ครับโอ้โหไปโผล่รูบริเคตพอดีครับตรงนี้โดนกามอสไมไปเดดพูลเก็บเกากาบ้าตรงนี้เราจะแบงส่วนไปแล้วเอาหันหน้าผิดได้ครับเอาอินเซลเก็บเดดพูลไปได้เหลือ2-2และกิจเจเก็บเนริกมาเหลือ2-1ครับเอาแล้วครับเนริกจะคลัชได้โอ้โหแล้วดูนาโนคิดครับดูเลือดครับ
เห็นโอ เอา โอ้เลือดตัวเองก็จะไม่เหลืออยู่แล้วครับ
เอาแล้วทามี่ เอาแล้วไม่ไหวครับยิงผิดด้านด้วยครับ
อ้าวไม่ไหวครับ
โอ้เอาครับไล่ขึ้นมาเป็น1-2ครับทางฝั่งของกองแกงครับ
ตายไปแล้วครับกากบา
โอ้ตัดก่อนในแพ้มาเยอะเน่า
อ้าวแล้วกิจเจโดนไปอีกคนหนึ่งครับ
เราจะบอกว่าตัดก่อนนี่ก็แพ้มาเยอะนะแต่รอบที่ตัด2ได้เลยครับทางฝั่งของยังบัตรครับ
โอ้มาตัดตอนปีนขึ้นรถบัสครับ เอาแล้วเรากีโดนคืนไปมาเหมือนกันแล้วตรงนี้มาโอ้
โอ้เนี่ย แหละ
rifle kill ช่วยชีวิตแท้ๆครับ
เนี่ยจะบอกว่าตัดก่อนก็เป็นปัญหามาหลายครั้งแล้วครับดูว่าอีกแล้วครับรอบนี้ ล็อกกิต แล้วอโรนิเซียยังอยู่ครับดูฮะ
โอ้เวจีนี่คือ rifle kill ช่วยชีวิตเลยนะ
ใช่ครับ
เลยครับ โอ้มุม
โอ้โห มุม
จะเห็นอะไรนะ เอาครับ 3-3 มาแล้วดูเวจีมาตัดเรมาได้
เอาละครับ 3-2 อีกแล้วก็ยังบลายครับเปิดสวยแต่ว่าจบไม่สวยอีกแล้วครับ อ้าวนี่ฮะโอ้โหนี้ยังบัตรพลาดจริงๆครับ อ้าวแล้วไปหมดเลยโอ้กลายเป็นกองแกงที่ได้วินดีทางที่เสียก่อน2ตัวครับแล้วทุกราวก็เป็นแบบนี้ครับ
ใช่ครับ โอ้เหมือนเล่นใจร้อนไปหรือเปล่า คิริซากุครับเหลือกับเร 2คนครับ
ยังไงฮะ โอ้แล้วพยายามกดตรงกลางไว้แล้วเปลี่ยนแม็กแบบนี้โดรนเข้ามาข้างหลังแล้วเข้ามาแล้วห้องเล็กนี้เจอไปยิงคืนไม่ได้แต่ว่าโดนตันไปแล้วแก้วกระบ้าตามไปจริงคริสกูมือตึ๊บๆอยู่พยายามจะแปมไม่ไหวครั้บโดนอีกด้านหนึ่งครับแล้วตรงนี้เหลือเอาเป็น
โอ
double kill ก็จริงแต่ว่าโอ้โห1-3แล้วไม่ไหวครับกองแก๊งขึ้นนำยังบาท 4-2 แล้วครับต้องการอีกแค่3ราวเพื่อจบอันดับ3ในซีซั่นนี้ครับทางฝั่งของกองแก๊งครับ
ใช่ครับ
โอ้โหเล่นดีจริงๆเกมบุก
เอาครับเดฟพูครับมาเล่นบริเวณ ทางด้านของออฟฟิศครับ ดูเหมือนจะตี2ทางพร้อมกันเลยหรือเปล่าครับยังบัต
มีโอกาสครับ เอ้าแล้วนี่ครับอเวจีครับไปเปิดเรได้ก่อนครับแล้วเป็นบั๊กด้วยครับ
นี่ครับอย่างที่บอกยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจครับตอนนี้ครับ
โอ้อเวจีแต่ที่เราเห็นตายเร็วตายก่อนตอนนี้กลับมาแล้วครับ
กลายเป็นกล้าเดินกล้าเล่นมากขึ้นครับ
ใช่ครับ โอ้โหวิ่งผ่านหน้าไปเลยครับถ้าเร็วกว่านี้อีกนิดหนึ่งเดดพูลเห็นขาเดินผ่านแน่นอนครับ เราเฝ้าอีสแตร์ไว้เลยครับเวจีครับ ว่าช็อคโดนเช็คครับเจอแล้วครับ
รู้ตำแหน่งแล้วครับแต่เข้าไปเอาก็ลำบากครับ
โอ้กินดักกินแบบนี้ไม่ค่อยได้แต่ว่านี่คิสกูครับแต่แกก็บ้าคืนมาได้เหมือนกันครับ เอาครับฆ่าแบนดิตไปครับแต่แบนดิตน่าจะวางช็อคไว้เอ้าจังหวะชามิงโอ้โหสปีดมาพอดีแล้วเจอลูกซองงัดเลยครับกริดเจได้คิสกูไปครับโอ้จังหวะทามมิ่งตั้งนานไม่มาครับแล้วพอเขาจะเข้าปุ๊บสปีดไปปุ๊บโดนเลยครับ
แล้วชามิน จะมีคนเข้ามาต่อแล้วโดนเก็บไปครับไอดีซีรอช่วยอยู่แล้วครับ
เอ้า แม่นมากๆครับดิฟซีเอาแล้วครับจะเข้าด้านหน้าครับแล้วดูฮะดู เอาแล้วสี่ครับกริดเจโดนเนดิตเก็บไปครับ
แล้วเนลิกโดนอ้อมหลังมาครับ
เอาด้านหลังเรียบร้อยครับโอ้เดดพูลไม่ได้มาช่วยเนลิกด้วยซ้ำครับตรงนี้ครับ
เจฟูคนเดียวแล้วแบบนี้กำลังจะขึ้น match point แล้วหรือเปล่ากองแกงครับ
โอ้กลายเป็นต่างคนต่างเล่นเลยครับยังบัตรเกมนี้ครับตอนนี้เจอแต่โอ้โหเรียบร้อยครับเอาแล้วครับ match point ของกองแกงครับต้องการอีกแค่ราวเดียวครับเพื่อจบอันดับที่3ของซีซั่นที่2ครับและบอกได้เลยว่าเขาคืออันดับ3ของประเทศไทยครับ
ใช่ครับ
เอาแล้วโรนิเซียหลุดตอนนี้ครับโอ้โหเกม
โอ้ไม่ใช่เรื่องดีครับ
สำคัญด้วยครับ แล้วนี่ฮะ
เอาแล้วนี่ครับ
อ้อมมา จะอ้อมจะเนียนอ้อมมาจากซ้ายครับ โอ้โหเอาครับ
เลครับไปเคลียร์ทางหน้าของช็อคไวให้ครับเพื่อจะได้เจาะมูดีได้ครับ
ใช่เราเปิดลาบูรี่แล้วครับตอนนี้
Bomb located by attackers.
แล้วยิง ADS ทิ้งด้วยแสบๆโอ้เอาแต่พังอยู่ดีครับช็อกโดน
เอาเราไม่รู้ตัวโอ้ แล้ว ADS เสียไป2อันฟรีๆแบบนี้ไม่ใช่เรื่องดี ADS จะอยู่ไม่ได้เอา
สโม กแผ่นได้ฮะไฟฟ้าครับ พังโล่ครับ
พังครับโล แล้วในห้องเล็กตรงนั้นมี1คนแซนด์วิชมี1คนแล้วนี่โดนยิงขามายังไงดีครับ ดันเข้าใส่แล้วครับแล้วต้องถอย
A bomb has been located.
ADFC
แล้วนี่แพนครับสโมกไม่ช่วยครับตรงนี้
อิมแพคเข้าไปอีกอิมแพคเข้าไปแล้วหมดแล้วครับ มันหมดวิธีเล่นแล้วแล้วดูครับที่จะคูปไปเก็บ
อ้าว
DFC มาครับแล้วก็กับบ้าเองก็กำลังจะตายครับแล้วตอนนี้ดูครับโอ้
โอ้โห
แล้วเอาเวจีแล้วเซวาก็ไม่โดนเอาแล้วกิจเจไปเก็บกากาบ้าเฉยเลยครับ
เหลือคนเดียวครับอเวจีครับ4-1ครับ เกมสำคัญจริงๆครับตรงนี้ฮะ
โอ้
เหลือแค่แผ่นครับ
แล้วดูด้านล่างครับยังอยู่ด้านล่างอยู่กับเวจี
Attackers are activating the defuser.
เอาครับแผนได้ด้วยครับเจอโอ้ไม่ไหวครับแล้วมีการขอรีโฮสจากทางฝั่งของกองแก๊งครับโอ้โหวันนี้เกมตึงสุดๆครับ
โอ้
เอาครับ เอาฮะ
โอ้แล้วรอคอนซัชชั่นครับ
โอ้ดูฮะต่างคนต่างรอครับ
ถ้ากิจเจออกมาอีกรอบหนึ่งน่าจะโดนเซอร์ไพรส์หรือเปล่าครับแล
เอาแล้วอยู่ที่เกมความอดทนแล้วตอนนี้ใครจะอดทนมากกว่ากันครับ
้วโดนคอนซัชชั่น
แล้วกิจโอ้ไอดีซีเจ็บแต่ว่าไม่ตายครับแล้วนี่ยำจริงๆว่าโอ้โห
แล้วนี่ไงครับ
พับโล่ยิงเฉยครับทางฝั่งของเนริกครับ
โอ้โลแคสแล้วยังไงครับ แล้วแบบนี้แคสโดน จำกัดในการเดินแล้วครับเพราะเดขุดด้านล่างไว้แล้วครับถ้าเดินมามีสิทธิ์โดนยิงข้างใต้ครับ
เอาแล้วครับเปิดแล้วแต่แคลชก็ยังอยู่แล้วแกก็บ้าเจาะรูรอช่วยเพื่อนเลยครับ
โอ้แล้วเนลิกจะตายเอาครับเนลิกจะตายเอาแล้วคอนชันยัดมาตรงนี้เนลิกพยายามจะยิงครับแต่โล่มันเปิดไม่สุดครับทำได้แค่เจ็บเท่านั้นครับแล้วดูครับด้านล่างตรงนี้มีเรรออยู่ครับระวังด้วยครับ
เอาครับ
กิจเจครับต้องระวังเหมือนกัน
เอานี่ดูว่าศึกโล่ชนโล่ครับ
โอ้เนลิกยังไม่ได้กลัวอะไรเลยครับตอนนี้ครับ ดูว่าจะช็อตก็ช็อตไปอะ
โอ้แต่เจ็บอยู่ครับนี่ฮะ
โอ้จะตายเอาครับเนลิก
เลือดเหลือประมาณสัก20นิดๆครับตอนนี้อาจจะมีเดียวได้ผู้ล้มครับ
แล้วเดปูล้ม แล้วเนลิกกำลังจะล้มเนลิกกำลังจะล้มแล้วเวจีเก็บเรไปแล้วคริสคูโดนก็เก็บกากบ้าไปแล้วดูว่าเนลิกล้มจนได้ครับ
เอ้า เอาแล้วครับแต่ว่ายังไม่จบครับตรงนี้ฮะจะแฟลชจัดเข้าไปก่อนแล้วจะช่วยเพื่อนยังไงครับ
Attackers drop the defuser.
แล้วจะช็อตให้เนลิกตายจนได้ครับเอาแล้วกิจเจช็อตไปตรงนี้แล้วหันหลังเอาโล่ช่วยได้ครับตรงนี้เอาที่สกูลเลย
ล้ม โอ้ยนาโนคิดคนเดียวแล้วจะช่วยไม่ได้ครับแล้วแบบนี้ช็อตยันตายอะบอกเลยโอ
คนเดียว ช็อตได้ลูกตายไปแล้วค้นเดียวครับเอาแล้วนาโนคิดครับแล้วแต่ว่าล้มอยู่ดีครับคลาชก็ตายครับ5 วิสุดท้ายกำลังจะเป็น5 วิสุดท้ายของแล้วเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับโอ้ยนี่ครับการแก้โล่ที่แท้จริงมันต้องอย่างนี้ครับ
โอ้ดีครับกองแกงครับเอาชนะยังบัตรไปได้ครับ7-5ครับจบอันดับ3ครับโอ้ส่งยังบัตรลงไปอยู่อันดับที่4ครับโอ้นี่ครับคลาสที่แท้ทรูครับกริดเจครับ
จบเกมครับทีมกองแก๊งสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 7-5 นะครับคว้าอันดับ 3 ของรอบ Grand Final ไปได้นะครับ มากันที่คู่ชิงชนะเลิศครับ เป็นคิวคอนเฟิร์มเจอกับซาเวียอีสปอร์ตนะครับ จะต้องแข่งขันกันในแบบ Best of 3 นะครับ และเป็นคิวคอนเฟิร์มครับ ชนะไปได้ด้วยสกอร์ 7-4 และ 7-5 นะครับคว้าแชมป์ในรอบ Grand Final ได้สำเร็จนะครับ
ไปครับ
ยังอุตส่าห์หามุมเจออีกนะแล้วตรงนี้มาโอ้ฟาวเทนเองก็นอนหลบอยู่แล้วเลซันเก็บเฮลแคร์ไปแล้วนี่เลซันโดนอะไรคนนี้เก็บไปเอ้าแล้วโดนยิงมาจากทางไหนไม่รู้เหมือนกันแต่โพสเตอร์บูมครับเก็บไปได้แล้วดูบันไดขึ้นมายิงครับ
ใช่ครับ เอ้า เอาแล้ว 2-2 ครับตรงนี้แล้วเจอมาได้ยิงจังหวะแรกไม่ตายแล้วโตจังหวะซ้อนหลังครับ
แล้วห้าโอ
โอ้โห้
ยฟันเหล็กครับมาเก็บ2ให้ครับ
โอ้ไม่เห็นแต่ว่าสุดยอดครับฟันเหล็กครับพาทีมได้ก่อนแมปแรกแล้วดูว่าโอ้ฟลิกจังหวะนี้ไปแล้วยาลากพอดี
โอ้โหกด ยาวเลยครับ
หมดแม็กซ์สุดท้าย
ว้าวจริง30 วินาทีครับอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดครับตอนนี้ครับ คอร์ชันยัดมาครับโดนทักษิณกเนตไปแล้ววอลบัคโดนคอร์ชันมาแล้วมีสปอร์ตแล้วตรงนี้ไล่โคลิสแผนอยู่
แผนอยู่แล้วจบไหม
ไล่โคลิสแผนอยู่แล้วฮาจิเบะเป้าอยู่โอจะโดนวอลบัคเก็บไปแล้วดูเหมือนจะไม่สำเร็จแต่โดนเก็บไปเหมือนกันครับเอาครับ 2-2 ครับโปรดิวเซอร์บูกับเฮลแคร์วอลบัคเองเจ็บปางตายเหมือนกันแล้วดูโปรดิวเซอร์บูเก็บได้สแกนแมนคนสุดท้ายครับ
โอ้โห 2-1นะครับต้องคลัชเท่านั้นไม่งั้นเอาไม่อยู่ครับแล้วโดนอยู่ที่เท้าตรงนี้เห็นอยู่แต่ว่าจะแก้สดๆแล้วแก้เลยครับแล้วแบบนี้ยังครับยังไม่มาแล้วมาไหมครับไม่มาแล้วตีว่าแบบนี้ยิงเจ็บแต่ไม่ตายครับแล้วยังไงสแกนแมนเวลาเหลือ18 วินาทีนั่นเอง
โอ้ จะ 7 8 17แล้วครับแล้วปล่อยสบู่รอแล้วเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับคิวคอนเฟิร์มครับคว้าแชมป์รายการ Rainbow Six Operation League Season 2สำเร็จครับ
โอ้ปลดล็อกตัวเองได้ทันทีครับสำหรับกิวคอนเฟิร์มครับหลังจากพลาดมาหลายรายการเหลือเกินสำหรับในประเทศไทยนะ
ใช่ครับผมและนี่ครับเขาเป็นแชมป์แล้วครับวันนี้ครับ2-0 map ครับเอาชนะจนได้ครับแก้แค้นจากรอบชิงที่1สำเร็จครับคิวคอนเฟิร์มครับ
ครับและนี่ก็เป็นบทสรุปของรอบ Grand Final นะครับ สุดท้ายนี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ตามเชียร์ทีมกองแก๊งด้วยนะครับ แล้วก็ยินดีกับคิวคอนเฟิร์มด้วยนะครับ ที่สามารถคว้าแชมป์ไปได้ อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกันครับผม
Let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't here to make friends.